ผมต่อนะครับ วันนี้เรามาโปรโมชั่นยาวถึงสงกรานต์นะครับผมมาดูนะครับร้อนไหนชุดนี้นะครับ ชุดนี้รีวิวไปแล้ว มาดูชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นตะแกรง สวยๆแบบนี้เลยนะครับกูปินเตอร์ให้นะครับเสียงกลาง เสียงเบสกูปินเตอร์ให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับด้านหลัง นะครับเป็น Speakon นะครับผม ตัวนี้เป็นกลาง12 นิ้วนะครับผมกลาง12 นิ้ว ใส่ง่ายนะครับตัวนี้กลาง12 นิ้วมีขาตั้งเป็นที่จับเหล็กนะครับเบ้าเหล็กเลยนะครับผมด้านหลังก็เป็น Speakon หมดตัวนี้ จะได้12 2ใบนะครับเสียงกลางแล้วก็เบส15 2ใบแล้วก็แถมได้1ตัวนะครับแล้วก็จะมี power นะครับ power ตัวนี้จะมี cross อยู่ในตัวนะครับ power ตัวนี้จะมี cross อยู่ในตัวนะครับลูกค้าสามารถเอาไป ปรับแต่งใช้นะครับโดยข้างหนึ่งจะกลายเป็นเบสข้างหนึ่งจะกลายเป็นกลางได้นะครับด้านหลังก็จะมี cross อยู่นะครับแล้วก็แถม mix ตัวนี้เอฟเฟกต์แท้อีก1ตัวนะครับผมชุดนี้ 16,500 บาทนะครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยยกเซตนะครับ พร้อมเปิด โอเคนะครับยังไงก็สนใจแคปนะครับหน้าจอทักมาได้เลยนะครับตัวนี้เสียงไม่ธรรมดาครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวตามอีกคลิปหนึ่งนะครับ
สั่งน้ำเปล่าข้าวเหนียวลาบไก่ น้องมาเอาใจใส่เหมือนแขกโต๊ะใหญ่ สั่งเหล้าฝรั่ง เขาแลกตัง หยอดเพลงให้กับน้องกลำไอ้นั่นนั่งอยู่คอมมอง ซบอมหัวแล้วแอบฟัง แต่ก็ได้มาเจ้าเห็นนายยิ้มใส่ให้หวานคืนนี้คือเป็นลายต่างกินเหล้าฝรั่งเศสเขาเอาใจ เด็กน้อยมาขายดอกไม้เขาซื้อฝากเจ้า เห็นแล้วแค้นเขานั่งเงาน้ำตาตกน้
ผมทีมงานต้องไข่สะเทือนนะครับอยู่กับพี่พจน์ยโสนะครับวันนี้เราร้องสดๆนะครับเสียง
นั่งเป่ากับ
ที่ออกมานะครับกับไมค์นะครับตัวนี้ 16,500 เอามารวมกับชุด 14,900 นะครับผม
ได้แต่ลอย มอง
ถ้าลูกค้าอยากได้ทั้งชุดนะครับตัวนี้ผมเอาแค่ 35,900 บาทได้ทั้งหมดนะครับผม ยังไม่ได้โต๊ะนะครับลูกค้าโต๊ะไม่ได้นะครับแต่นอกนั้นผมให้หมดเลยนะครับได้ทั้งมิกได้ทั้งไมค์แล้วก็ ผมให้ cross เลยนะครับผมไม่ให้ฟรี cross ตัวนี้นะครับผมให้ cross เลยนะครับ cross 2ทางแล้วก็ power 2ตัวนะครับดันเบสตัวหนึ่งดันกลางตัวหนึ่งนะครับยังไงก็ตู้เบส4ใบจะเป็นตู้รุ่นใหม่นะครับที่ผมให้เดี๋ยวไปดูตู้รุ่นใหม่เป็นยังไงนะครับ
บาทโอ้ผู้ใดมาหลอกเพลงวันก็เราก็เดี๋ยวนี้
ตัวนี้จะได้เพ เหล็กเลยนะครับ
บ่ย่องเคียงเสียงอยู่ในของเลย เด็กน้อยมาขายดอกไม้เขาซื้อฝากเจ้า อายเห็นแล้วแค้นเขานั่งเงาน้ำตาตกนาย เสียแหงหักเจ้าไว้มานั่งเฝ้ากับรถเผาใจ บ่ฮู้สิยอดเพียงใด ห้องปลอบใจ ได้แต่ลอย มองตัวอายถูกลืมสันบ่นอนนางสาวเสือประนาเปลี่ยนทางอายนั่งหน้าลาจ้องปอง ต้องเฝ้าจ่ายเงินลาลาลาภาพยันอายคนมองนั่งโดนรู้ตนเจ้าของสาวเสพบ่มอง ไอต้องขอ ลา มื่อนี้แดงกันมาครับแต่ว่าแดงตายเราส่งตัวแทนมา โอ้ยจะเป็นยากไร
โอเคขอบคุณครับ
นักร้องกันนะส่งตัวแทนมาอยู่เลย
สนใจโทรเข้ามานะครับ 0931178684 นะครับทีมงานพจน์ยโสผมตองไข่สะเทือนเด้อจำไว้แม่นๆนะครับเด้อครับกับไอ้สงวนนี่เด้อรูปหล่อนะครับจังใดก็โทรเข้ามาหาไอ้สงวนนะครับเด้อครับมีหยังก็อยู่สีชมพูนี่แหละครับผมโอเคขอบคุณครับ นี่ละซันนี่ก็ดัง
เมื่อนี้ละที่ข่าว 5 ปีที่ได้เฮาแผ่นดินเดินไวๆ โอ้ย
เรือภาพสวยๆนะครับ อยากให้ท่านพี่นาคนะครับพี่น้อง วันนี้ช่องจากทีมงานอีสาน
บริการสังคมสาวนะครับ ขายพี่น้อง เพื่อท้องถิ่นนะครับเบอร์โทรนะครับ ติดต่อได้ครับ สียงดังฟังชัดนะครับ
ติดตั้งกันเสร็จนะครับที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับเจอกับพี่ชื่ออะไรนะครับพี่สงวนนะโอเคครับเปิดอยู่
สงวนครับ
ที่
ตำบลดงลาน
รับงานด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร
093 196
093 196
0542
0542นะครับยังไงก็ติดต่อพี่สงวนได้เลยนะครับมีโฆษก
ครับ
ประจำตัว
ประจำ
มีโฆษกประจำตัว
ฝากผลงานเพลงด้วยครับโฆษกผลงานเพลงอะไรนะครับ
เพลงโรงลานครับ
ดงลานเนาะโอเคครับผม
พี่น้องเราอยากจะฟังเพลงลานกดเข้าไปใน YouTube เลยครับเพลงโรงลานนะครับ
ครับผม เสียงของต๋องไข่สะเทือนเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
โอเคครับวันนี้ เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม
โอเคมี
เสียงดังฟังชัดนะครับ
ครับผม
ชัดเจนโดยเฉพาะ
ครับผม
ระบบนะครับชัดเจนมากเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสเสียงกลางนะครับเสียงแซกหรือพิธีกรพูดนะครับไมค์ออกมาชัดเจนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผม
ลืมไปนะครับ mix ตัวนี้นะครับ mix ตัวนี้อยู่ กับในชุด 16,500 นะครับมีไมค์แถมให้2ตัวนะครับไมค์ตัวนี้คืออยู่กับที่พิธีกรนะครับเสียง
โอเคครับ
นี่นะครับของผมก็
เราอยู่
อีกเสียงหนึ่งนะครับก็ลองดูนะครับ เบาเกณฑ์ตัวนี้ลงนะครับเสียงจะชัดเจนมากนะครับเช็คทดสอบนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีไมค์นะครับไมค์ลอยอีกเราใส่ตัวนี้เป็น4ได้เลยนะครับตอนนี้มีไมค์ลอยมาใส่ตรงนี้ก็จะเป็น4ตัวไมค์สายต่อตรงนี้ก็ได้พร้อมกันได้เลยนะครับผมตัวนี้จะมีบลูทูธอยู่ในตัวเวลาเปิดเพลงนะครับ แล้วก็มาคัดแยกที่ pre cross อีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะมี
พวกนี้มันจะเป็นมันยาวจะไปแต่เนาะ
หูฟัง ครับผมมีหูฟังแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับ Line out Line AUX แถมให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นมีมอนิเตอร์ให้นักร้องฟังเพลง Line AUX ต่อออกไปได้เลยนะครับแล้วก็มาเร่ง Line AUX ได้ต่างหากนะครับผมโอเคนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ
ลิ้นมา ตามสบายเลยนะ ลิ้นเลื่อยเลื่อย ลิ้นที่ เราติดหนี้ยังก็บ่เป็นหยัง จึงบ่ได้ใจ จากร้อยร้อยลัง แล้วแวววางไปเอาเงินอยู่ แก้มเบิ่งเบิ่งสาวเบิ่งเบิ่งขายเหล้า มาตอนเจ้าขายเหล้าบ่เอาเงิน ใจดีดี อีหลีสาวบ้านเวิร์น บอกนี่นั้น
ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญผมเป็นสีไอขอฝากหักน้องฝากให้ตรีโปรดสงสารปลาดีและเห็นใจ โอ้มาเสียงดีเด็กไอ้จากบ้านนา มาหาน้อง ฝันฝากของความสุข ให้สดใสด้านให้น้องคนดี บ่เห็นใจ ยุติไว้เพราะยากจน บ่มี ยากหลายลำบาก เงินทองไปก่อน ยัง จะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอวันนั้น
คนห้องรอไปหลายเปกแล้ว <laughs> ห้องไม่เคยถึก ยังไงสนใจโทรเข้ามานะครับ ช่องพี่พจน์ยโสนะครับ ผมต๋องไก่สะเทือนนะครับ 0931178684 ขอบคุณครับ
พี่น้องนะครับชุมชน ราคาถูกเป็นกันเองครับติดต่อได้นะครับ
อันนี้ร้องสดนะครับผม
ได้มาพบคนงามสื่อสาวแหล่อูสาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี